ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามการจับกลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ปี พร้อมกับพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำการลักลอบเสพยาเสพติดครับ แต่คราวนี้ไม่ได้ไปชมการเสพยาเสพติดประเภทยาบ้านะครับ แต่เป็นยาเสพติดประเภทสารระเหยครับ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้แสดงไปด้วยแสดง
เหตุเกิดที่ร้อยข้อซอยสามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ กำลังผมกำลังเดินเดินทางกลับบ้าน แล้วบังเอิญไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณ หกเจ็ด คน กำลังดมลักลอบดมสารระเหยอยู่ในทุ่งหญ้า
นั่งลงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นั่งลงนั่งลง ไอ้แกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคนละ
ผมเห็นเอาถุงมันแขว้งนะ ถุงเหรอถุงกาวอ่ะ ก็เองเอาแขว้งตะกี้นะ น่าน่าถุง
แล้วก็ผมก็สังเกตประมาณสักประมาณสิบนาที แล้วก็แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจ ให้มา จับกุม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถุงเนี่ย ใช่เหรอ
มันกี้มีตังในมันแหม
เอาถุงมันแขว้งน่ะ นั่งลง
ครับครับครับนั่งลง มีคนบอกละ
น้อยเลยลักดมกาว
เอาไปพรบนี่เอาไว้กอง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 ไว้ เอาเอาดมกาวดมกาว กาวกองไว้
อายุเท่าไหร่
มีเด็กประมาณอายุสิบสี่ปีสิบห้าปีครับ
นั่งลงนั่งลงไปไหนนั่งลง นั่งลง แล้วนี่เหรอ
ไอ้ยอนี่ไอ้นี่คนหลัก
เรียบร้อย นั่งลงครับ นั่งลง
เด็กสมัยนี้เนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด ก็เป็นยาเสพติดประเภทยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามิน แล้วก็พวกสารระเหยนะครับในส่วนของเมทแอมเฟตามินนั้นเนี่ยก็มีความผิด ที่มาถึงศาลเนี่ยสี่ประการ ก็คือหนึ่งก็คือจำหน่าย สองคือครอบครองเพื่อจำหน่าย สาม มีไว้ในครอบครองสี่เสพนะครับ
นี่เจ้าไปเลยนี่ นี่อยู่อะไรเนี่ย ไปละ
สิบสองอย่างถึง มา ดมกาว
ละออนอยู่
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่หน้าสุริวงศ์ครับ
ครับแล้วอย่างถึงดมกาวครับ
คนไทยอ่ะ
อ๋อไปแช็คลอยก่อนเนี่ย ไปลอยก่อนเนี่ย ไปลอย ฮะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจจะรับโทษจำคุกตามกฎหมาย หกถึงสิบหก เดือนถึง สิบ ปี นะครับแล้วก็ฐานเสพฐานครอบครองเพื่อจำหน่ายครอบครองเนี่ยหนึ่งปีถึง สิบ ปีนะครับแล้วก็จำหน่ายเนี่ยถ้าเผื่อเกิน ยี่สิบ กรัมขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวใส่มือไม่ยังไง เอาบีบใส่แหม ผมได้จอเด้อ เอาละครับเนี่ย เดี๋ยวใส่เอาใส่มือ
บ้านหยัง
นี่ไหนดมไปไหน
ดูเชียงให้เหมือนกันนะ
นี่ดมไหนไหนดมไหนดมดมอยู่ไหนดูแล้ว
คนยังไง คนยังไง คนยังไง
เป็นไทยใหญ่
ดมอยู่ไหนดมแล้ว
ดมนี่ก็ได้ดมมันนี่ก็ได้ ดมเนี่ยอันเนี้ย
ดมมาดูแล้ว ดมมาดูแล้วถ้าในถุงนี่ไอ้ดมน่ะ
คือพ่อแม่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเผื่อพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยในที่สุดแล้ว ผลก็ต้องตกอยู่กับเด็ก บางคดีที่ผ่านมานะครับพ่อแม่เป็นผู้ค้ายาเสพติดเอง พ่อแม่นำยาเสพติดไปให้ลูกเป็นผู้ค้าด้วยซ้ำไปนะครับหรือไม่ก็พ่อแม่เนี่ยใช้ยาเสพติดเด็กเห็น เพราะฉะนั้นเด็กก็มีความรู้สึกว่ายาเสพติดหรือยาบ้าเนี่ยเป็นสิ่งปกติในชีวิตเขาก็หันกลับมาใช้ยาเสพติดดังกล่าวนั้นพ่อแม่อยากได้เงินตรงนี้ง่ายๆแต่ความเดือดร้อนนั้นในที่สุดก็ตกแก่ลูกตัวเอง
ลอง ไอ้มีกระดาษอันนี้อะไรนะ นั่งจิ๊บนั่งลงนั่งลงไปไหนสิบสอง ฮะ อาซื้อสมบูรณ์
คนเผาอย่างน้อง ฮะ
ซึ่งโทษดังกล่าวนั้นเนี่ยถึงแม้กฎหมายจะบัญญัติ ไว้ว่าเป็นความผิดแต่ถ้าเผื่อคดีที่เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีกระทำไปแล้วเนี่ยศาลจะใช้มาตรการที่เหมาะสมเกี่ยวกับเด็กนะครับไม่ใช้มาตรการลงโทษตามที่กฎหมายบัญญัติแต่ใช้วิธีการที่เหมาะสมเพื่อให้เด็กกลับตัวเป็นคนดีของสังคมได้ในอนาคตครับ
คำยาว เฮ้ยยัง แพ้นอน คำยาวบ้านอยู่ไหน ทำไมไม่รู้อาหารอยู่แต่ที่อยู่ชอบไปอยู่หลังไหนบอกมาบ้านอยู่ไหน โอ้ยดีโอ้ยดี
นอนอยู่หน้าสุริวงศ์
นอนนี่นะ ทำไมเจ้าไม่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนไปตัว
นี่คือชีวิตจริงของเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขาพลาดโอกาสกับโอกาสดีๆในสังคมที่เขาสามารถจะทำได้ เข้าไปทำการเกี่ยวข้องกับสารเสพติดประเภทสารระเหย ในอนาคตรัฐบาลมีนโยบายที่จะเอาผิดนอกจากเด็กที่เสพยาเสพติดแล้ว ก็มีนโยบายที่จะเอาผิดกับผู้ปกครองด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้สารเสพติดนอกจากจะเป็นสารอันตรายแล้ว คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องผู้ปกครอง รวมทั้งผู้ที่ให้การดูแลเด็กเหล่านี้ก็จะมีความผิด